พี่ผมเป็นคนละเอียดตรงนี้ผมอะ ไม่คบไม่ไม่ค่อยคบช่างลวกๆใครอยากติดกล้องวงจรปิดนะครับราคากันเองนะพี่นะกล้องวงจรปิดราคากันเองช่างฝีมือนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะเนี่ยบ้านๆนะครับ เลี้ยงลูกรับลูกทำงานมีลูกมาช่วยพี่เขาเนี่ยทำงานดีจริงนะครับสนใจติดต่อเขาได้เลยนะครับก็นะครับอยากได้ติดกล้องนะรับติดกล้องไฟรับไหมงานไฟ ไฟก็รับนะฮะงานไฟงานกล้อง นะครับงั้นเดี๋ยว ผมเห็นไปรับลูกมา ไม่เคยรู้จักกันเลยเมื่อกี้เห็นลูกชายก็จริงๆเห็นภาพลูกพี่นะผมแม่งโคตรแบบกินใจมากเลยอายุกี่ขวบอะครับเมื่อกี้นี้
เก้าขวบครับ
เก้าขวบโอ้โหมาช่วยพ่อทำงานแล้ว นะลูกบางคนแม่งโตแล้วพ่อแม่ไม่ซื้อโทรศัพท์ให้จะเป็นจะตาย นี่มึงดูลูกเขาเก้าขวบทำงาน มึงเอ้แหมนี่ฮะเก้าขวบทำงานพี่งั้นเดี๋ยวผมให้จ็อบเพิ่ม เดี๋ยวให้เขาแจ้งพี่ติดไฟล็อกนี้เก้าล็อกนู้นเก้าล็อกนู้นอีกสามสิบสองหลอดเออเก้าสองสิบแปดยี่สิบเอ็ดหลอด พี่คิดตังค์ได้เลยนะหลอดไฟแล้วก็เพิ่มบัตรเดี๋ยวผมให้เขาประสาน โอเคครับ ก็ติดกล้องเสร็จติดไฟต่อแล้วกันประทับใจให้งานเพิ่ม ให้ที่ดีที่สุดคือให้งานเพราะให้งานเขาก็มีรายได้ นะครับถูกต้องไหมครับ อันไม่มีคำสอนครับเพราะพี่เขาขยันขนาดนี้สู้ชีวิต นะฮะ แต่อยากรู้ไหมทำไมพี่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาไม่คิดสู้เมียไง